สวัสดีค่ะ ตอนนี้พลังชีวิตของคุณเหลืออยู่กี่เปอร์เซ็นต์คะ เวลาที่พลังชีวิตของเราลดลง ถึงแม้จะไม่ได้มีตัวเลขบอกว่าลดลงไปกี่เปอร์เซ็นต์ ยังเหลืออยู่กี่เปอร์เซ็นต์ เหมือนกับแบตเตอรี่ของโทรศัพท์มือถือ แต่ตัวเราเองก็รู้สึกได้ค่ะ บนหน้าปกของหนังสือเล่มเล็กๆ ภาพสวยๆ ที่ชื่อว่า ไม่ได้ขี้เกียจ แค่กำลังชาร์จพลัง เขียนไว้ว่า เวลาไม่อยากทำอะไร ก็มีการไม่ทำอะไรนี่แหละที่ช่วยได้ หนังสือเล่มนี้เป็นหนังสือที่แปลมาจากหนังสือภาษาเกาหลี เกอึรึนเกอานิรา ชุงจอนจุงอิมนีดา โดยผู้เขียนเรื่องและภาพที่ใช้นามปากกาว่า Dancing Snail แปลเป็นภาษาไทยโดยคุณตรองสิริทองคำใส และจัดพิมพ์โดยสำนักพิมพ์สปริงบุ๊ก คำว่า เกอึรือดา หมายถึงขี้เกียจหรือเกียจคร้าน และคำว่าชุงจอนหมายถึงชาร์จแบตเตอรี่ ดังนั้น เกอึรึนเกอานิรา ชุงจอนจุงอิมนีดา จึงหมายถึงไม่ได้ขี้เกียจแค่กำลังชาร์จพลัง หนังสือไม่ได้ขี้เกียจแค่กำลังชาร์จพลังเล่มนี้ แบ่งเนื้อหาออกเป็นสี่ part ซึ่งแต่ละ part ผู้เขียนก็ได้เล่าถึงช่วงเวลาที่รู้สึกไร้พลัง และคำถามต่างๆที่เกิดขึ้นในใจ รวมทั้งแนะนำวิธีการชาร์จพลังใจที่เราทุกคนก็สามารถนำมาใช้ได้ค่ะ part ที่หนึ่ง ฉันก็ไม่เข้าใจสิ่งที่ตัวเองเป็น ใน part นี้ผู้เขียนได้เล่าถึงอารมณ์สับสนที่เคยเกิดขึ้นกับตัวเอง บางครั้งอยากออกไปเที่ยวเล่น แต่ก็อยากอยู่บ้าน พออยู่บ้านก็เบื่อ พอมีนัดนอกบ้านก็อยากกลับบ้าน ไม่รู้ว่าจะเอายังไงกันแน่ อยากจะวางแผนชีวิต แต่ชีวิตก็ไม่เคยเป็นไปตามแผน แล้วก็ยังมีนิสัยเจ้ากี้เจ้าการ ก็เลยทำให้เหนื่อยกว่าคนอื่น เวลาที่รู้จักกับเพื่อนใหม่ หรือคนที่ไม่สนิท ก็จะติดนิสัยคิดทบทวนเหตุการณ์ทุกขั้นตอนและทุกบทสนทนาอย่างละเอียดยิบ ก็เลยต้องบอกกับตัวเองว่าให้หาเวลาพัก ทำสมองให้โล่ง และรู้เท่าทันว่าการคิดมากของเราไม่ใช่เรื่องแปลก ยอมรับว่าเป็นแค่เรื่องธรรมดา แล้วทุกอย่างก็จะไม่ใช่เรื่องใหญ่ นิสัยรักความสมบูรณ์แบบก็ไม่ใช่ปัญหาหรือเรื่องเลวร้าย เพียงแค่ต้องรู้ว่า แม้ไม่ถึงกับสมบูรณ์พร้อม แต่ก็ต้องคิดว่าเรามีคุณค่าในตัวเองมากพอ และยืนหยัดเป็นตัวตนของตัวเองในวันนี้ด้วยหัวใจที่เบาสบาย วิธีเติมพลังสติและชาร์จพลังใจ ข้อหนึ่ง เมื่ออยากใช้ชีวิตเรื่อยเปื่อย แต่ยังไม่กล้าพอ ก็เริ่มจากเกเรนิดๆเบาๆ ทำเรื่องไร้สาระบ้าง หรือทำสิ่งที่ไม่เคยทำบ้าง เพื่อให้หลุดพ้นจากกรอบความจำเจของชีวิต และเพิ่มสีสันกับรสชาติให้ชีวิตของเรา วันนี้ของเราจะสนุกขึ้นถ้าเราแคร์สายตาของคนอื่นๆน้อยลง ข้อสอง เมื่อสับสนและวนเวียนในอารมณ์ลบ ก็พลิกอารมณ์ลบให้เป็นแรงผลักดันเพื่อแก้ไขปัญหา เพราะถ้าเก็บสะสมพลังลบไว้มากๆ ก็จะไม่มีความสุข แต่ถ้าพลิกแพลงสร้างประโยชน์จากอารมณ์แง่ลบได้บ้าง ก็จะได้กำจัดความรู้สึกแย่ๆ แล้วก็ได้ก่อเกิดแรงผลักดันไปสู่ทิศทางที่ต้องการด้วยค่ะ ข้อสาม เมื่อรู้สึกเหมือนว่ามีเพียงชีวิตเราที่ย่ำอยู่ที่เดิม ถ้ารู้สึกแบบนี้ก็ให้นึกถึงสิ่งดีๆที่เรามีอยู่หรือเป็นอยู่ แล้วขยายสิ่งดีๆเหล่านี้ให้ชัดขึ้น เลือกมองเฉพาะสิ่งที่อยากเห็นบ้างก็ได้ คนเรามักจะเรียนรู้ว่า คนดีไม่สมควรกล่าวโทษคนอื่น แต่สำหรับคนที่ติดนิสัยชอบจับผิดและตำหนิตัวเอง บางครั้งก็ลองโทษคนอื่นบ้างก็ได้ ลองมองว่าเป็นความผิดคนอื่นนิดๆหน่อยๆ แล้วก็ปล่อยวาง หัวใจของเราก็จะได้เบาสบายขึ้นค่ะ part ที่สอง วันแสนเซ็งของวัยผู้ใหญ่ ชีวิตที่มีความซับซ้อนมากขึ้นตามอายุ จะทำให้เรายิ่งชอบความเรียบง่าย คนวัยผู้ใหญ่จะรู้ดีว่าแต่ละคนก็มีปัญหาส่วนตัว บางคนก็มองว่าชีวิตคนอื่นดูดีหมด มีแต่เราเท่านั้นที่ทุกข์ยาก แต่ความจริงแล้วคนที่ยิ้มแย้มแจ่มใส ในใจอาจจะมีทุกข์อยู่ก็ได้ บางคนก็กดดันตัวเองให้ดูดีในสายตาของคนอื่น คนเรามักจะได้รับอิทธิพลจากสถานการณ์และสิ่งแวดล้อมต่างๆ แค่พูดว่าโตแล้ว ไม่ได้ทำให้คนเราเติบโตสมเป็นผู้ใหญ่ได้ในทุกๆเรื่อง ในชีวิตเรามีเรื่องเสียใจ เสียดาย หรือผิดพลาดอยู่หลายครั้ง แต่ก็ไม่ควรตำหนิตัวเองจนเกินเหตุ แค่บอกตัวเองว่าให้มุ่งมั่นทำให้ดีกว่าเดิมก็พอแล้ว เมื่อเจอเหตุการณ์ทุกข์ยาก แทนที่จะมัวหาสาเหตุ ก็เปลี่ยนมาคิดหาทางที่พอจะรับมือได้จะดีกว่า วิธีเติมพลังสติและชาร์จพลังใจ ข้อหนึ่ง เมื่อทอดถอนใจกับยอดเงินในบัญชี ก็ลองเปลี่ยนความคิดว่า ไหนๆก็ถังแตกแล้ว ก็ขอถังแตกยังมีความหวังดีกว่า คิดแบบนี้ก็จะทำให้ร่าเริงขึ้น และกล้าใช้เงินเพื่อแลกกับสิ่งมีค่าที่ควรทำตอนนี้ เช่น สิ่งที่อยากเรียน กิจกรรมหรืองานอดิเรกที่อยากทำ ทริปเดินทางที่จดจดจ้องจ้องมานาน ถึงแม้ว่าเงินในบัญชีจะมีน้อยเหมือนเดิม แต่อารมณ์ว้าวุ่นก็จะลดลง เมื่อเราใช้เงินกับสิ่งที่มีความหมายต่อตัวเรา เงินนั้นก็จะกลายเป็นดอกไม้ที่ช่วยเพิ่มพลังใจให้กับเรา ข้อสอง เมื่อรู้สึกคล้ายกับทั้งจักรวาลเกลียดเรา ก็ต้องยอมรับความจริงว่าเป็นธรรมดาที่จะมีทั้งคนรักและคนเกลียด เราก็แค่หาวิธีรับมือที่เหมาะสมกับเรา โดยอาจจะใช้เวลาร่วมกับคนที่เรามั่นใจว่าเขาจะสนับสนุนเรา หรือช่วยเพิ่มความเชื่อมั่นให้เรา แทนที่เราจะอ่อนไหวกับทุกท่าทีของทุกคน เราก็ควรเชื่อว่าคนอื่นมีค่าเริ่มต้นเป็นเคารพและชื่นชมในตัวเรา ข้อสาม ปล่อยจิตวิญญาณจากนรกรถไฟใต้ดิน ระหว่างไปกลับที่ทำงาน คนเกาหลีมักจะเดินทางด้วยรถไฟใต้ดินกันเป็นส่วนใหญ่นะคะ ในเวลาที่เป็นชั่วโมงเร่งด่วนที่มีคนไปทำงาน แล้วก็กลับจากทำงาน รถไฟใต้ดินก็มักจะแน่น การขึ้นรถไฟใต้ดินในช่วงเวลาเร่งด่วน ตอนที่เราเดินทางไปทำงาน หรือกลับจากทำงานสำหรับคนเกาหลี ก็เลยรู้สึกว่าเป็นเวลาที่ไม่ได้มีความสุขสักเท่าไหร่นัก เพราะฉะนั้นวิธีการชาร์จพลังสติและชาร์จพลังใจ ก็คือการสร้างจินตนาการของเราเอง เพราะว่าจินตนาการเป็นความสนุกที่ง่ายที่สุด แค่หลับตาก็สร้างจินตนาการสนุกๆได้ฟรีๆ ทุกที่ทุกเวลา อาจจะจินตนาการว่าหลับตา ฟังเพลง แล้วก็เต้นรำอย่างสนุกอยู่ก็ได้ แต่ถ้าอยู่ในรถไฟใต้ดิน ก็อย่าลืมว่าต้องจินตนาการเต้นรำแค่ในใจ อย่าเผลอใส่จังหวะสุดเหวี่ยงจนคนรอบข้างตกใจนะคะ part ที่สาม จะวันนี้หรือวันไหนก็อยากอยู่แต่ในบ้าน ในบทนี้ผู้เขียนได้เล่าว่า เวลาที่เบื่อกับทุกสิ่งทุกอย่าง ถึงแม้ว่าจะกินของอร่อยก็รู้สึกจืดชืด แม้ในโลกโซเชียลจะดูมีความสุข แต่ในความเป็นจริงแล้วกลับรู้สึกว่างเปล่า ยิ่งเหงาก็ยิ่งไม่อยากออกไปเจอผู้คน เพราะไม่อยากเหงามากขึ้นเมื่อกลับมาถึงบ้าน แล้วอยู่ตามลำพังเหมือนเดิม สำหรับคนติดบ้านแล้วจะมีพลังเต็มเปี่ยมเมื่อได้อยู่บ้าน แต่เพียงแค่นาทีเดียวที่ก้าวออกจากบ้าน พลังก็จะลดลงแล้ว หลังจากใช้พลังทำกิจกรรมนอกบ้าน ก็ต้องรีบกลับมาชาร์จพลังเพิ่ม ด้วยการพักผ่อนอยู่ที่บ้าน คนติดบ้าน จะเติมพลังให้หัวใจได้ เมื่อได้พักผ่อนอยู่ที่บ้าน ส่วนคนชอบเข้าสังคม ก็จะเติมพลังใจจากกิจกรรมนอกบ้าน คงจะดีที่สุดถ้าคนเราจะใจกว้างพอที่จะเข้าใจว่าทุกคนล้วนมีนิสัยแตกต่างกัน เราก็แค่เติมพลังใจให้ตัวเองด้วยวิธีที่เราสะดวกใจมากที่สุด วิธีเติมพลังสติและชาร์จพลังใจ ข้อที่หนึ่ง เมื่อนอนไม่หลับ เพราะกัดกุ้มกับอนาคตที่ยังมาไม่ถึง ก่อนอื่นเลยก็ต้องรู้จักปล่อยวางให้เป็น แล้วคิดว่าเรากังวลหรือสับสนเรื่องอะไร บางครั้งความกลุ้มใจนี้ ก็อาจจะเกิดจากความตั้งใจที่เราอยากจะทำสิ่งต่างๆให้ดี ถ้าเป็นแบบนี้ก็ต้องยอมรับ และลองพูดคุยกับตัวเอง สวมบทบาทเป็นผู้ให้คำปรึกษากับตัวเอง ยอมรับฟังแล้วก็เข้าใจตัวเอง ข้อสอง เมื่อความมั่นใจตกต่ำ ก็ลองฝึกหาเรื่องชื่นชมตัวเองให้มากขึ้น แม้ว่าจะเป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆ ก็ต้องชื่นชม เราอาจจะควบคุมสิ่งที่เกิดขึ้นในชีวิตเราไม่ได้ทุกเรื่อง แต่เราเลือกที่จะเก็บสิ่งดีๆไว้เป็นความทรงจำของเราได้ เรามาเลือกจดจำเรื่องดีๆให้บ่อยขึ้นและมากขึ้นกันเถอะค่ะ ข้อสาม เมื่อทรมานจากการย้ำคิด ลองใช้เคล็ดลับสร้างความทรงจำใหม่ๆ เพื่อช่วยบรรเทาความเจ็บปวดในใจ เปลี่ยนความคิดไปในทางสร้างสรรค์ เวลาที่จิตใจสับสน อย่าปล่อยให้ตัวเองว่าง ลองหากิจกรรมทำ อาจจะทำงานบ้าน จัดชั้นหนังสือ เป็นแฟนคลับที่คลั่งไคล้อะไรสักอย่าง หรือทำงานอดิเรกที่ชอบ แค่นี้ก็ช่วยจัดระเบียบหัวใจของเราได้ค่ะ พาร์ทที่สี่ ขี้เกียจคือเรื่องปกติ ในบทนี้ผู้เขียนมีคำถามว่า ต้องคิดบวกเท่านั้นเหรอ บางทีก็รู้สึกเหนื่อยหน่ายกับชีวิตที่จะต้องฝืนมองโลกในแง่ดี ถ้าตอนไหนที่ใจอยากจะดำดิ่ง ก็ไม่ต้องบังคับให้ตัวเองคิดบวกก็ได้ค่ะ ถ้าสภาพชีวิตในบางครั้งทำให้เราคิดบวกไม่ไหวก็ไม่ต้องฝืน การปล่อยวางไม่ใช่การยอมแพ้ เราต้องปล่อยวางความคิดที่ยึดติดต่อสิ่งที่เปลี่ยนแปลงได้ยาก แล้วใส่ใจกับสิ่งที่เราทำได้ เมื่อเราใส่ใจกับสิ่งที่เราทำได้ก่อน เราก็จะอิ่มเอมกับความสำเร็จเล็กๆนั้น แล้วความอิ่มเอมเล็กๆที่สะสมไว้ ก็จะกลายเป็นพลังให้เราก้าวเข้าไปใกล้กับเป้าหมายได้ วิธีเติมพลังสติและชาร์จพลังใจ ข้อหนึ่ง เมื่อกระเป๋ายิ่งแบน หัวใจก็จะยิ่งยากแค้น ระดับความสุขของคนเราลดลงตามงานที่ทำแลกเงิน ขณะที่ทำงานก็คิดว่าทำไมฉันไม่มีความสุขเลย และพอได้เงินก็เอาเงินไปซื้อความสุข เพื่อแก้ความทุกข์จากการทำงาน ถ้าเรามัวแต่ปล่อยให้จิตใจวุ่นวายจากคลื่นชีวิตแบบนี้ ก็อาจจะสายเกินไปที่จะได้สัมผัสกับความสุขอย่างแท้จริง เราควรจะฝึกบันทึกความทรงจำแห่งความสุขทุกช่วงเวลาของชีวิต ลงไปในใจของเรา อย่ามัวแต่ไล่ล่าตามหาความสุขขนาดใหญ่ ลองหันมามองความสุขเล็กๆ เช่น ฟังเพลงโปรด กินไอศครีมโปะวัฟเฟิล นอนเอกเขนกดูซีรีส์เรื่องโปรดในวันหยุดสุดสัปดาห์ ลองสร้างความสุขเล็กๆน้อยๆ ในแบบของเราทุกๆวันนะคะ ข้อสอง เมื่อรู้สึกสมเพชตัวเองที่อยากเอาแต่นอนเฉยๆ เป็นเรื่องธรรมดาค่ะที่พลังงานจะหมดลง หลังจากที่เราได้ทุ่มเทใช้พลังงานอย่างหนัก วันไหนที่เรารู้สึกหมดพลังก็แค่พักอย่างเต็มที่ หรือจะทำตัวเรื่อยเปื่อยบ้างก็ได้ แล้วก็ไม่ต้องรู้สึกผิดที่ขี้เกียจ แต่ให้พักอย่างสบายใจ ทำจิตใจให้สดชื่น เพื่อเติมเต็มพลังงานไว้ใช้ชีวิตต่อไปในวันพรุ่งนี้ค่ะ ข้อสาม เมื่อจิตใจกระสับกระส่ายทั้งๆที่อยู่นิ่งเฉย ความขี้เกียจทำงานเป็นเรื่องปกติที่เกิดขึ้นได้ แต่แค่อย่าจับเจ่า โดยไม่ยอมทำอะไรเลยจนนานเกินไป ลองทำบางสิ่งบางอย่างที่เปลี่ยนแปลงจากสภาพความจำเจแบบเดิมๆ ถ้าปกตินอนอุตุทั้งวัน ก็ลองเปลี่ยนท่านอนบ้างก็ยังดี ขอแค่ลองเปลี่ยน หรือทำสิ่งที่ไม่เคยทำบ้าง จะได้ไม่ปิดกั้นโอกาสที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเองค่ะ เทคนิคและวิธีการต่างๆที่ผู้เขียนได้แนะนำไว้ในหนังสือเล่มนี้ อาจจะเป็นสิ่งที่ทำให้เราได้พักอย่างมีความสุข และมีพลังเต็มเปี่ยม เพื่อพร้อมที่จะใช้ชีวิตในวันต่อๆไปได้อย่างมีความสุขมากยิ่งขึ้นค่ะ คำศัพท์ภาษาเกาหลีน่ารู้
게으른 게 아니라 충전 중입니다. 게으르다.
ขี้เกียจ เกียจคร้าน
충전.
ชาร์จแบตเตอรี่
충전하다.
อัดให้เต็ม เติมให้เต็ม ขอให้สนุกกับการอ่านหนังสือและการเรียนภาษาเกาหลีนะคะ และพบกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ